สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่องสาม Family หรือว่าช่อง สิบสาม Happy Family และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ นะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจให้ข้อคิดดีๆ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นทุกๆคืน สี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะ วันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวของสาวๆ อยากให้สุภาพสตรีทุกๆท่านต้องดูเลยนะคะรายการในตอนนี้ เพราะว่าเรามีเรื่องราวจากผู้ที่มีประสบการณ์จริงมาให้ อุทาหรณ์ให้ทุกท่านได้เรียนลัดกันนะคะ จะได้ไม่คิดผิดคิดแก้ปัญหาผิดๆ โดยเฉพาะสุภาพสตรีที่อยากผอม อยากลดน้ำหนัก แล้วก็มีปัญหาจนกระทั่งหันไปหายาลดความอ้วนบ้างละไปศัลยกรรมเพื่อที่จะลดความอ้วนแบบเร่งรัดบ้างละนะคะ หลายๆครั้งเราก็จะเห็นข่าวไม่ว่าจะเป็นข่าวน้องนักเรียนม หก สั่งซื้อยาลดความอ้วนจากอินเทอร์เน็ต ปรากฏว่าไปรับประทานแล้วหัวใจวายเฉียบพลัน นั่นก็คือสาเหตุว่าน้องอยากผอม เพราะน้องไปเป็นพริตตี้ แล้วก็มีอีกหลายเรื่องนะคะ เช่นเรื่องดูดไขมันแล้วเสียชีวิต นอกจากนี้ก็มีข่าว อออยบุกทลายแหล่งผลิต แหล่งค้า แหล่งที่เป็นโกดังยาลดความอ้วน ซึ่งเราพบว่าหลายๆกรณีเป็นยาเถื่อนค่ะนั่นยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่เลยนะคะ วันนี้เรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องนี้กันนะคะ กับ ดร.พสุ ชัยเวฬุ ท่านเป็นอาจารย์คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต อาจารย์ให้เกียรติมา เปิดเผยเรื่องที่เป็นประสบการณ์ชีวิตเพื่อเป็นอุทาหรณ์แก่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะอาจารย์ตุ้ม
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะที่เอาตัวเองเป็นครูที่สอนอยู่ในมหาวิทยาลัยแล้วเอาเรื่องราวชีวิตจริงมาเป็นครูผ่านทางสื่อแบบนี้ด้วย
ยินดีมากค่ะอยากให้ประสบการณ์ของตัวเองเป็นข้อคิดเตือนให้กับน้องๆ
ค่ะ อืม
น่าจะเป็นน้องๆแล้วล่ะรุ่นนี้น้องๆรุ่นลูกๆหลานๆว่า
อืม
พอใจในสิ่งที่ตัวเองพอสวยก็เหอะ
อืมนะคะ ถ้าย้อนกลับไปตอนเด็กๆ จันตุ้มเป็นยังไง เคยน้ำหนักมากๆไหม หรือว่าเป็นเด็ก
ไม่ค่ะ
ผอมเพรียว
ผอมจนเพื่อนเรียกว่ากุ้งแห้งเยอรมันเลย
เพื่อนเรียกว่ากุ้งแห้งเยอรมัน
ใช่ค่ะ สมัยเรียนประถมมัธยม เพื่อนเรียกว่ากุ้งแห้งเยอรมันเลย
ค่ะ
คือเป็นคนที่ผอมแล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรง
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ
เก้งก้าง
<laughs>
<laughs> ออกแนวเก้งก้างด้วยซ้ำ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ตุ้มเอ่อกรรมพันธุ์เป็นยังไง คุณพ่อคุณแม่รูปร่างเป็นยังไง
ผอม
ที่บ้านผอมกันหมดอาจารย์ตุ้มมีพี่น้องไหม
ผอมทั้งสองท่านใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ ตัวเป็นลูกคนเดียว
ค่ะเป็นลูกสาวคนเดียว ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ผอมหมด
ค่ะ
ตัวเองก็ผอม ถูกเรียกว่ากุ้งแห้งเยอรมัน
ใช่ค่ะ
แล้วจุดไหนที่ที่เอ่อทำให้เรารู้สึกว่าเราอ้วนหรือว่าเราน้ำหนักเกินไม่เป็นที่พอใจตั้งแต่เมื่อไหร่
ตอนเริ่มเรียนปริญญาตรีค่ะ
อ่า
ตอนเริ่มเรียนปริญญาตรีที่คณะรัฐศาสตร์จุฬา
อืม
แล้วเริ่มรู้สึกว่าเริ่มเข้าสู่วงสังคมของเพื่อนๆที่เป็นผู้ใหญ่กันมากขึ้น
อื
ก็เริ่มคิดแล้วว่าเพื่อนๆก็จะเริ่มคุยกันก่อน
ม
เฮ้ยฉันอ้วนฉันอ้วนฉันอ้วน เราก็แบบว่าไปซึมซับเอาค่านิยมตรงนี้มาว่าฉันอ้วนหรือเปล่า คือคิดเอง คือถ้าใช้สมัย
<laughs> เออ
ถ้าใช้ศัพท์สมัยนี้ก็คือมโนเองว่า
อ่านอย
นอยมโนว่าฉันอ้วน
อืม
มโนว่าฉันไม่สวย ฉันไม่ perfect
ทั้งทั้งที่ตอนปริญญาตรีอาจารย์อาจารย์ตุ้มน้ำหนักเท่าไหร่พอจำได้ไหมตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นประมาณ สี่สิบเก้า ห้าสิบค่ะ
สี่สิบเก้าห้าสิบส่วนสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า ร้อยหกสิบหก
อยู่ในเกณฑ์
ปกติ
ปกติ แต่ว่ามโน
ใช่ค่ะ
คือพอคนเขาเริ่มคุยกันในประเด็นเรื่องอ้วนเรื่องผอมเรื่องอ้วนเรื่องผอมก็มานึกสะท้อนตัวเอง
ใช
เอ๊ะฉันอ้วนไหมฉันอ้วนไหม
่ ใช่ส่องกระจกก็จะนึกภาพไปหมดว่า เฮ้ย ถ้าฉันเอวเล็กกว่านี้ถ้าฉันเพรียวกว่านี้
อื ม อืม
ฉันก็จะดูดีกว่านี้ คิดคิดเองอย่างนั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคือทั้งทั้งที่อาจารย์ตุ้มนะ
ก็
ทั้งรูปร่างดีผิวพรรณสวยหน้าตาสวยน่ารักมากๆ ก็เป็นแบบนี้ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเอ่อพฤติกรรมเรื่องอื่นๆเป็นยังไง ทานเก่งไหมทานจุบจิบไหม
ติดน้ำอัดลม
เอาติดน้ำอัดลมนานหรือยังตั้งแต่ตอนมัธยม
ค่ะ ตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
<laughs> ตั้งแต่เด็กค่ะ ติดน้ำอัดลมตั้งแต่เด็ก คือสมัยเด็กๆเนี่ยคุณพ่อจะซื้อเป็นลังเลย สมัยนั้นยังไม่มีขวดลิตรใช่ไหมคะก็จะเป็นขวดประมาณแบบสมัยนี้ก็คือประมาณเจ็ดบาทห้าบาทสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อ่า
ก็เอาอันนั้นอะซื้อเป็นลังซื้อเป็นลังเลยแล้วก็กลับมาจากสมัยมัธยมพอกลับจากโรงเรียนก็จะให้อ่าคนรับใช้ที่บ้านไปซื้อมาเลยหนึ่งลิตรทุกวันวันละลิตร
ซื้อเป็นลังๆอืม
<laughs> คือมันเหนื่อยอารมณ์ว่าเราเหนื่อยเราก็อยากสดช่
ก็อยากให้สดชื
ื่
น
น
ซูซ่านิดหนึ่งเติมความหวานให้ชีวิต
ใช่ค่ะ ใช่ แต่ว่าอาหารอย่างอื่นเนี่ยไม่ติด
แล้ว ตอนตอนนั้นทราบไหมว่าน้ำอัดลมมันไม่มีประโยชน์
ยังไม่ทราบ
ตอนนั้นเราไม่ทราบเนาะคือเรื่องเรื่องของการเอ่อรณรงค์ให้งดบริโภคน้ำอัดลมหรือลดลดหน่อยเนี่ยมันเพิ่งดังมาไม่กี่ปีนี่เองนะจริงจริงนี่เห็นด้วย
ใช่ค่ะ มันไม่เก็บปีมานี้เองใช่ค่ะ แต่ว่าพวกอะของของหวานของจุกจิกอะไรพวกนี้ไม่ค่อยติด
ค่ะ
แต่จะน้ำอัดลมเนี่ยคือคือตัวหลักเลยที่ที่ติดมาตั้งแต่เด็ก
ค่ะอาหารรับประทานปกติ
ค่ะ ไม่ทานผัก
เป็น <laughs> ไม่ทานผักเน้นอะไรคะแป้งเน้น
แป้ง
จบเลย แป้งกับน้ำอัดลม
ใช่ค่ะ
อืม สองตัวนี้ตัวการมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แต่ตอนเด็กๆเราไม่ทราบ ค่ะ คือหนิงก็ไม่ทราบ คือหลังๆมานี่เองที่เราเริ่มใส่ใจในเรื่องข้อมูลอะไรต่างๆที่เป็นประโยชน์กับร่างกาย แล้วก็ถึงอ๋อ
ใช่ค่ะ
เพิ่ง อ๋อ นั่น อ๋อ นี่ เพิ่งตอนโตนี่เอง
ออกกำลังกายก็ก็ไม่ค่อยออกอีก
อ่า ค่ะ
สมัยเรียนก็เหมือนกับแบบออกจะเป็นแนวเด็กเรียนที่ไม่ใส่ใจกับวิชาพละเท่าที่ควร
อืม
เกรดหนึ่งตลอด <chuckles> ยกเว้นวิชาพละที่
อืม แต่วิชาอื่นสี่ตลอด
<chuckles> ยกเว้นวิชาพละที่แบบว่าไม่ต้องออกแรงอะค่ะอย่างเช่นแบบกระบี่กระบอง
มีพละที่ไม่เอา
กระบี่กระบองเป็นต้น
เอากระปิกระบอง
<chuckles> แต่ถ้าเกิดเป็นกรีฑาเป็นวอลเลย์เป็นบาสไม่ได้เอาว่ายน้ำได้
พระสูตรจะอยู่แถวหลังเลย
คือ
ถ้าไม่ถ้าไม่เล่นได้อ่าหลบได้เป็นหลบ
หลบได้เป็นหลบ หลบได้เป็นหลบใช่ค่ะแล้วก็ค่อยมาทำคะแนนตอนข้อสอบทฤษฎีแทนใช่ค่ะ
อืม ทฤษฎี เห็นภาพละว่าสมัยนั้นเด็กหญิงพสุเป็นยังไง แล้วก็เอ่อเอ่อพสุตอนที่เป็นนิสิตแล้วเป็นยังไงใช่ไหมค่ะตอนไหนที่ที่เอาละคือพอพอเริ่มเข้าสู่มหาวิทยาลัย
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ตุ้มบอกว่าคนเริ่มคุยกันเรื่องพวกนี้มากขึ้นอาจารย์ตุ้มคิดว่ามันเป็นเพราะอะไร เพราะแฟชั่นกำลังมา หรือว่าเป็นเพราะว่าตัวพวกเราเองเปลี่ยนไปโตขึ้นแล้วก็ห่วงสวยมากขึ้นหรือเป็นเพราะอะไร
เออตุ้มคิดว่าจุดหนึ่งน่าจะเป็นที่แฟชั่นด้วยค่านิยมใช้คำนี้ดีกว่า
อืม อืม
คำว่าแฟชั่นดูแต่ถ้าคนไม่เข้าใจจะนึกถึงเรื่องแฟชั่นทั่วๆไป
อืม
อยากใช้คำว่าค่านิยมของคนที่เหมือนกับว่าเริ่มเป็นผู้ใหญ่เริ่มสนใจเรื่องความสวยความงามมากขึ้น
อืม อืม อืม
แต่ขาดการขอคำปรึกษาขาดการแนะนำอะไรพวกนี้
อืม หรือตัวอย่างที่ดี
ใช่ค่ะก็เลยเหมือนกับว่ารับเอาแนวคิดผิดๆมาว่าคนสวยคือคนรูปร่างดียิ่งผอม
อืม
แปลว่ายิ่งดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม อืม แต่ว่ารุ่นเราๆเนี่ย รุ่นจันตุ้มเอง ตอนที่เป็นนักศึกษาเนี่ย ช่วงนั้นแฟชั่น S curve มาหรือยัง
ไม่ไม่ยังค่ะ
คือคือนักศึกษา นิสิตนักศึกษาผู้หญิงเนี่ย หลังๆมานี่เราจะเรียกว่าเป็น S curve นะคือแบบโอ้โห
ใช่ค่ะ
เล็กเนี่ย คือเมื่อก่อนเราก็มีแค่ไซส์ S M L ตอนนี้มันคือ เอส เอส
เอ็กซ์ เอส <chuckles>
แล้วก็สาม เอส อะไรแบบเนี้ย แล้วก็เวลาใส่เนี่ยต้อง โอ้โห รัดมากๆ
สมัยตุ้มยังไม่มีสมัยตุ้มยังเป็นชุดนิสิตที่แบบเสื้อตัวใหญ่ๆดึงออกมาเยอะๆ
อ่าแล้วก็กระโปรงยาวกรอง
แล้วก็กระโปรงยาวๆใช่ค่ะยังเป็นแบบนั้นอยู่ยังเป็นชุดนิสิตแบบถูกต้องตามระเบียบเป๊ะ
แล้วทำไมกลัวอ้วนน่ะ เออ แฟชั่นชุดนักศึกษาก็ยังไม่เปลี่ยนน่ะ ทำไมกลัวอ้วนตอนนั้น
ฟังเพื่อนพูดเยอะมั้งคะฟังเพื่อนพูดเยอะแล้วเพื่อนก็จะแบบ
อื ม อืม
เริ่มแบบว่าเริ่มแบบเฮ้ยแกฉันอ้วนเฮ้ยกินยังไงดีโอ๊ยไม่เอาอันนี้ไม่กินอันนี้ไม่เราก็แบบเริ่มค่อยๆซึมซับเพราะใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนเยอะนี่คะใช่ไหมคะตั้งแต่เช้าถึงเย็นค่อยๆซึมซับมาเรื่อยๆเอาละไว้ฉันอ้วนแน่ๆเลยน้ำหนักเพื่อนเท่าไหร่ฮะเขาหนักแค่นี้เองเหรอลืมไปว่าตัวเองก็น้ำหนักสูงกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยลืมไปว่าตัวเองสูงกว่าเขาก็ขอมั่งขอมั่ง
อืม ค่ะ
<chuckles>
เออ แล้วพอเรียนจบเริ่มไปทำงาน ตรงนี้พฤติกรรมเริ่มเปลี่ยนไปไหมคะ เพราะว่าจาก จากวงมหาวิทยาลัยก็เพื่อนกลุ่มหนึ่งใช่ไหม เพื่อนที่ทำงานก็ต้องเป็นกลุ่มใหม่ละ
ค่ะ เผอิญตุ้มเรียนต่อปริญญาโทเลย <chuckles> เพื่อนเรียนต่อปริญญาโทเลย
ยังอยู่ในวงเดิม
ยังอยู่ในวงเรียนอยู่ใช่ค่ะเพียงแต่ว่าคราวนี้ยิ่งมีพี่ๆผู้ใหญ่
กดดันอีก
มากขึ้นไปอีก <laughs> จากเพื่อนๆในวัยเดียวกันกลายเป็นผู้ใหญ่วัยอายุมากกว่า
ค่ะ
ค่ะที่แบบว่าเฮ้ยแต่ตอนนั้นเขาเริ่มชมแล้วนะคะเอ้ยตุ้มนี่หุ่นดีนะสวยนะไม่จริงอะพี่ตุ้มอ้วนยังแบบปฏิเสธยังเถียงเขาอยู่เขาก็บอกไม่อ้วนอ้วนพี่คือตุ้มอ้วนนะจริงๆนะพี่ตุ้มอ้วนทุกคนก็จะแบบมันอ้วนตรงไหน
ค่ะ อืม อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดี
เป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็มักจะคือใส่โปรแกรมนี่คือจิตใต้สำนึกเลย
ใช่
ที่สั่งตัวเองว่าตัวเองอ้วน
ใช่
แล้วถึงจุดไหนที่เริ่มหันไปหายาลดความอ้วน ตอนทำงานมาแล้วกี่ปี
<laughs> ยังเรียนอยู่
ตอนนั้นยังเรียนอยู่เลย
ใช่ค่ะตอนเรียนน่าจะประมาณปริญญาโทใบที่สอง
ปโท อืม
คือเปิดตุ้มเรียนปริญญาโทพร้อมกันสองใบ
ค่ะ
ค่ะตอนเรียนปริญญาโทใบที่สองก็เริ่มมีเพื่อนชวนไปถ่ายแบบ
อืม
ไปถ่ายแบบไปโมเดลลิ่งก็มโนไปเองอีก
เห็นไหม ก็ถ้าไม่สวยจะได้ไปถ่ายแบบเหรอ
อ่าแต่ก็ยังมโนไปเองอีกว่าโอเคตอนนี้ฉันได้ถ่ายแบบแล้วมีทั้งภาพนิ่งมีทั้งโฆษณาเพราะฉะนั้นฉันจะต้องไม่อ้วนไปกว่านี้อันนี้คือสิ่งที่ตัวเองแบบตั้ง
อืม อืมอืมอืม
memory ใหม่จากเดิมคือโอเคฉันฉันฉันอ้วนฉันจะต้องผอมตอนนี้
อืม อืม
memory ตัวเองใหม่แล้วค่ะว่าฉันต้องไม่อ้วนไปกว่านี้เพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะไม่อ้วนไปกว่านี้คือฉันต้องกินยาลดน้ำหนักเพื่อให้ตัวเองไม่อ้วน
อืม นี่คือวิธีคิดณวันนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็หลงไปในหลุมดำนั้นเป็นเวลาหลายปีมากๆเลยนะคะ พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมา อาจารย์ตุ้มจะเล่าให้ฟังถึงชีวิตในหลุมดำเมื่อเอาตัวเองเข้าไปผูกกับยาลดน้ำหนักหรือว่ายาลดความอ้วนค่ะ
ถ้าคิดว่าสวย ผอมไวด้วยยาลดความอ้วน คิดหรือเปล่าว่าฤทธิ์ของยาร้ายแรงแค่ไหน ยาลดความอ้วนกำลังลดชีวิตผู้ใช้เพิ่มขึ้นทุกวัน หยุดค่านิยมผิดๆ หยุดใช้ยาลดความอ้วน
ขอบพระคุณโฆษณาชุดนี้จากอย.นะคะเรายังคงอยู่กับดร.พสุ ชัยเวรุอาจารย์คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะเอ่อเมื่อสักครู่อาจารย์ตุ้มเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะว่าอาจารย์ตุ้มนั้นกดดันตัวเองค่ะจริงๆเนี่ยเป็นคนสวยรูปร่างดีแต่กดดันตัวเองแล้วก็ใส่โปรแกรมจิตใต้สำนึกว่าตัวเองอ้วนตัวเองอ้วนแล้วก็เริ่มเข้าสู่กิจกรรมใหม่ในชีวิตนั่นก็คือการไปถ่ายแบบแล้วก็เลยทำให้เลือกที่จะกินยาลดน้ำหนักหรือว่ายาลดความอ้วนอย.เมื่อกี้อาจารย์ตุ้มบอกแรงไปใช่ไหม
ค่ะ แต่เห็น
แต่มันมีอาการแบบนี้จริง ถ้าเกิดว่าคนที่หนักๆมาก
เคยเคยอ่านข่าวว่าว่ามีอาการแบบนี้จริงซึ่งซึ่งพอย้อนมองกลับไปอะนะคะถึงตัวเองวันเนี้ย
ๆอืม โชคดี
ดีใจมากที่หยุดทันหยุดตัวเองทันแล้วไม่ตกไปอยู่ในสภาวะแบบนั้นไม่งั้นวันนี้คงไม่ไม่เป็นตัวเป็นตนอย่างนี้
อืม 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 มาสอนหนังสือไม่ได้แน่
ใช่ค่ะไม่สามารถเรียนจนจบด็อกเตอร์ได้หรือว่า
ๆ อืม
ไม่สามารถใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นในสังคมได้
อืม เพราะอย่างเพราะอย่างที่เห็น
ดีใจที่ที่หลุดออกมาได้
อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยเขา เขาก็คือเป็น เอ่อ เตือนไปเลยว่าถ้าร้ายแรงนี่คือเบลอ แล้วมีปัญหาในเรื่องของประสาท ในเรื่องของการหลอนเลยต่างๆแบบนั้นไปเลย
ค่ะ
ก็คือเตือนว่าอย่า อย่า อย่าพึ่งพายาลดน้ำหนัก ยาลดความอ้วน ที่อาจารย์ตุ้มตอนแรกอ่ะเริ่มบอกว่าเอาละฉันจะไม่ให้อ้วนไปกว่านี้ แล้วก็มีซื้อยาลดความอ้วน ใครแนะนำ ทำกันบ้านยังไง หรือว่า
ก็ฟังเขาพูดพูดกัน
แปลว่าอยู่ในคน อยู่ใน ในวงคนรอบข้างที่เขากินยาลดความอ้วนอยู่แล้วเหรอ
ไม่ค่ะก็คือพอเราเริ่มรู้สึกเราก็จะเริ่มคุยกับเพื่อนๆแบบว่าเฮ้ยรู้ไหมว่ายาลดความอ้วนที่ไหนดีอะทุกคนก็จะบอกแกจะบ้าเหรอแกจะกินเหรอบอกก็ฉันไม่อยากอ้วนเพื่อนก็บอกนี่ไงโรงพยาบาลนี่ไงที่เขากำลังดัง
เพื่อนดี <laughs> อ่ะ ช่วยกันหาอ่ะก็ไปโรงพยาบาล
ช่วยกันหา ก็ไป
คือคิดว่าไปโรงพยาบาลนี่ดีกว่าการไปซื้อ
อ่าคิดว่าอย่างน้อยโรงพยาบาลเนี่ยจ่ายโดยแพทย์
อ่า
แพทย์น่าจะมีการตรวจร่างกายอย่างน้อยนิดนึง
อืม
ผลก็คือ
ตรวจไหม
ไม่ตรวจ
ไม่ตรวจ
แค่ถามแค่ตรวจคือชั่งน้ำหนักวัดความดันแล้วก็จ่ายยา
ยาเคยแพ้อะไรไหม
อ่าแค่นั้นนะคะแล้วก็จ่ายยาและครั้งต่อไปสามารถมาซื้อยาได้เลยโดยไม่ต้องพบแพทย์แล้ว
อ่า ว้าว ทั้งๆที่เป็นโรงพยาบาลมีชื่อเนี่ยนะ
ใช่ค่ะมีชื่อมาก
อืม
เอ่ยไปทุกคนรู้จัก
ค่ะ ก็คือ แล้วอาจารย์ตุ้มไม่เอะใจ คิดว่ามันโอเคแล้วนะ เราอย่างน้อยเราเราเออ
ก็เห็นเขากินกันน่ะ
เห็นเขากินกัน
คือคือเผอิญตอนนั้นเนี่ยคุณยายคุณยายตุ้มเข้าโรงพยาบาลนี้พอดีคือโรงพยาบาลนี้เขารักษาโรคทั่วไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
คุณยายตุ้มแบบอ่า admit เข้าที่โรงพยาบาลนี้แล้วก็มีเพื่อนของคุณป้าซึ่งก็ออกประท้วงมานะคะเพื่อนของคุณป้าก็มาบอกว่าเนี่ยเคยมากินยาลดความอ้วนที่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ หูผึ่งเลย
ตอนแรกดีดีแต่สักพักโยโย่เพราะว่าไม่ได้กินยาหยุดอ่า
อืม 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 อืม
เขา ก็เลยถามเขาว่าคุณป้าคะมียาหยุดด้วยเหรอคะเขาบอกมีสิหนูเนี่ยถ้าหนูกินยาลดความอ้วนแล้วเนี่ยถึงจุดหนึ่งที่หนูอยากหยุดหนูต้องกินยาหยุดนะแล้วมันจะไม่โยโย่
อืม อ๋อ
เราก็ memory เรื่องเนี้ยไว้ตั้งหลายปีแล้วพอถึงเวลาที่เราจะ refer เรื่องนี้ขึ้นมาปั๊บอ่ะเขาบอกว่ามันหยุดได้ด้วยยาหยุดแล้วจะไม่โยโย่โอเคงั้นแสดงว่าที่นี่ work
อืม ไปกินยาหยุดอีกอ่า
ยังยังไม่กินยาหยุดคือก็ยังกินที่นี่ต่อ
อ๋อค่ะ คิดว่าเชื่อเชื่อใจได้อ่าอ่า
เชื่อใจได้ว่าโอเคถ้าถึงเวลาที่เราจะหยุดแล้วเรากินยาหยุดปั๊บเราจะไม่โยโย่
อืม
ปรากฏว่าพอกินกินไปมันเริ่มไม่ลดแล้วอะค่ะ
อืม
เหมือนกับยาแรงไม่พอหรือยังไงไม่ทราบ
ตอนแรก ตอนแรกที่เริ่มกินยานี่คือเยอะไหม เป็นชุดหรือว่า
เป็นชุดใช่ค่ะ
คือเวลาส่วนใหญ่เขาสั่งยาลดความอ้วนมันจะมีตัวนั้นตัวนี้ประกอบกันเป็นชุด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็เราก็ซื้ออย่างนั้นมาเป็นชุดเป็นชุดทานทานทุกวันไหมฮะ
ซื้ออย่างนั้นมา ใช่ค่ะ ทุกวันค่ะ
ทานทุกวัน
คือมีวินัยในการกินยาโอเวอร์เลย
ถ้าเราเอาวินัยนี้ไปออกกำลังกายมันจะแจ๋วขนาดไหนนะอาจารย์ตุ้มนะ
จะดีกว่า ใช่ค่ะ
เอาล่ะ ซื้อมากินทุกวันค่ะ วันละกี่มื้อ วันละชุด
ก็ตามที่เขาบอกรู้สึกก็จะ จะถ้าตุ้มจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นเช้ากับเย็น ถ้าจำไม่ผิดนะคะ
อืม วันหนึ่งเช้าเย็นเช้าเย็น ทำอย่างนั้นอยู่กี่ปี
ค่ะคือเขา ถ้านับที่โรงพยาบาลนี้ที่เดียวก็จำไม่ได้ละ แต่เบ็ดเสร็จรวมกันคือจะมีการแบบว่า พอที่นี่จุดถึงจุดหนึ่งมันไม่ลดละ คือคิดไปเองว่ามันไม่ลด
แล้วแล้วระหว่างที่กินยาลดความอ้วนไปด้วยชั่งน้ำหนักไปตลอดไหม
ชั่งค่ะ
ชั่งไปตลอดตอนแรกๆมันลดจริงเหรออาจารย์ตุ้ม
ก็พอขึ้นสมมติ ลดจริงค่ะ เหลือ สี่สิบแปด จากเดิมประมาณ
จาก
ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง
อืม นิดเดียวเอง
ช่วงตอนรับปริญญาตรีอะค่ะประมาณตอนนั้นประมาณ
ค่ะ
ห้าสิบสาม
ค่ะ
ก็กินยา เพราะว่าตอนนั้นรับปริญญาตรีแล้วก็มาเรียนโทใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็พอมาเรียนโทไปที่สองก็กินเนี่ยเหลือประมาณ สี่สิบแปดช่วงที่เป็นรูปที่แบบรูปใส่ชุดไทยอะค่ะ
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
แล้วนั้นประมาณสี่สิบแปด
ค่ะ
พอถึงจุดหนึ่งปั๊บ น้ำหนักมันขึ้นมาอีก
อืม
มันเริ่มขึ้นมาเป็น ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ก็กลับไปหาหมอ หมอก็บอกว่าสงสัยยาแรงไม่พอ แต่เราก็คิดเอาเองว่าคงไม่ใช่แล้วล่ะ แสดงว่า
ยาที่นี่ไม่ดี
ดื้อยา อ่า ใช่ คิดไปเองอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นทำยังไง
ย้ายโรงพยาบาล
เปลี่ยนหมอ
<laughs> ไม่ได้คิดจะกลับไปเริ่มต้นใหม่โดยวิธีธรรมชาติเลยนะ
<laughs> ไม่คิดเลยอ่ะ
ยาที่นี่ไม่ดีแรงไม่พอเปลี่ยนหมอดีกว่า
เป็นหมอดีกว่า
ก็ยังกินยาลดความอ้วนอีก
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนที่เปลี่ยนอยู่อย่างนี้กี่โรงพยาบาล
โอ้ย
เยอะไหม
<laughs> อย่าให้นับ
อยากให้นับไปว่าเยอะมากภายในระยะเวลาหกปี
เยอะมากค่ะ หกปี ใช่ค่ะ
อยู่กับยาลดความอ้วนถึงหกปี
ใช่ค่ะ
อาจารย์ตุ้มเคยมีจุดไหนไหมที่รู้สึกว่าชีวิตแบบนี้มันไม่ใช่ละ เคย
มี
อืม
มีจุดหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าฉันจะต้องวนเวียนกับ
ยาอย่างนี้เหรออ่า
กับการไปหายา แล้วก็แอบ แอบพ่อกับแม่
อืม
ไม่ให้พ่อกับแม่ทราบว่ากินยาลดความอ้วน
อืม
เรามีความรู้สึกว่า โอ้โห ตายละ จะต้องกินยาลดความอ้วนโดยแอบแอบซ่อนๆ หรือบางมื้ออยากกินข้าวมาก พ่อทำกับข้าวอร่อย แต่แบบว่ายาลดความอ้วนมาไปอด มาไปด้านความอยากของเราไว้ว่า กินแค่นี้แล้วอิ่ม แบบ อ๋อ มันทรมานน่ะ แล้วพอมาจุดหนึ่งคือไปเมืองนอกด้วยไงคะ
อืม
ไปเมืองนอกยาพวกนี้เขาห้ามเอาเข้า
อืม
เราก็เริ่มรู้สึกแบบ เอ๊ะ เราก็อยู่ได้โดยไม่มีมัน
อืม
แต่พอกลับมาเนี่ยสิคะ
ไม่ได้
ผึบผึบ
ใจอ่อน
น้ำหนัก
อืม
คือก็วนกลับไปกินอีก จนลงมาอีกนิดนึง
อืม
จนสุดท้ายเนี่ย มันไม่ลงแล้วจริงๆ
อืม
พอมันไม่ลงแล้วจริงๆ เริ่ม เริ่มตระหนักแล้ว มันจากความตระหนักเริ่มเป็นตระหนก <laughs> เริ่มเป็นตระหนก
เริ่มตื่นรู้ <laughs> เริ่มตื่นรู้
เราก็เลยถามแม่บอกว่า
อืม
สารภาพความจริง
อืม
สารภาพความจริงกับพ่อกับแม่ว่าไปกินยาลดความอ้วนมา
อืม
แม่ก็บอกก็พอรู้ เพราะว่าพฤติกรรมบางอย่างแปลกๆไป
เช่น
ตีสี่ลุกขึ้นมาถูบ้าน
ทำไมอ่ะ
คือมัน alert
รู้ตัวไหม
รู้ตัวค่ะ คือนอนไม่หลับมันนอนไม่คือยายายา
รู้ตัว คือมันกระตุ้นตัวเองหลับไม่ลงเลย
มันกระตุ้นตัวเองให้ alert ใช่ค่ะ
ไม่รู้ทำอะไรตื่นมาตีสี่ถูบ้านดีกว่า
ถูบ้านดีกว่าถูทุกวันแล้วก็ไปทำงาน
แม่เลยสงสัย
ใช่ค่ะเพราะแล้วแล้วถูแล้วแบบมีถูแบบมีถูแล้วแบบว่าห้ามเดินด้วยนะคะถ้าเกิดใครใครเดินแล้วหงุดหงิด
อืม หงุดหงิดขึ้นมากมากขึ้นด้วยใช่ไหม
นิดนึงไม่ไม่ถึงกับมากแต่ว่า
นิดนึง บางคนบอกว่าคนกินยาลดความอ้วนแล้วคืออารมณ์แปรปรวน วีนเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยจนตุ้มถึงขนาดนั้นไหม
แค่ sensitive ใช้คำว่า sensitive ง่ายดีกว่าค่ะพี่หนิง
ขี้งอน
ขี้น้อยใจใช่หรือสมมุติว่าดูนิยายอ่านนิยายดูภาพยนตร์ที่แบบคนอื่นเขาแค่น้ำตาซึมไอ้นี่จะบอก
น้อยใจ
<laughs> เป็น drama queen ขึ้นมาทันทีเอาเวอร์มาเลยหรือว่า
โอเวอร์เลย อืม
สมมติอารมณ์ที่แบบคนเดินชนนิดนึงแล้วแบบบางคนเขาก็โอเคโอเคโกรธนิดนึงถ้าเขาไม่ขอโทษแต่นี่คือจะแบบไอ้
ขึ้นมาเลยโกรธมาก
ขึ้นแบบแป๊บเดียวหาย
แล้ว แล้วตอนนั้นรู้ตัวไหมคะว่าอารมณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้นอ่ะมันไม่ปกติ
รู้ค่ะ
แล้ว แล้วสันนิษฐานไหมว่ามันมาจากยา
สันนิษฐานแต่ก็คิดว่าโอเคเดี๋ยวเขาค่อยๆหยุดหยุดยาแล้วเดี๋ยวอาการเหล่านี้เขาค่อยๆดีขึ้น
อืม อืม อืม
ก็เลยเริ่ม เริ่มที่จะหยุดยา
ค่ะ
ค่ะแล้วหันมาหาวิธีอย่างอื่นแทน
กี่ กี่ปีแล้วคะที่อาจารย์ตุ้ม เอ่อ ตระหนักรู้ถึงอันตรายกับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการกินยาลดความอ้วนแล้วหยุดจริงๆอ่ะ
สิบ สิบปีสิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบปี สิบปี สิบปีแล้วจาก
ค่ะ
จากวันแรกที่เราเริ่มหยุดกับวันนี้เนี่ยน้ำหนักคือก็แบบนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ไม่ขึ้นไม่ลง
ไม่ขึ้นไม่ลงเพราะเคยพยายามจะให้ลงมันไม่ลงแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือจากเดิมเนี่ยสี่สิบแปดพอหยุดกินปั๊บ มันก็เริ่มขึ้นมาเป็นห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองมาเรื่อยๆ จนช่วงเวลาที่ไปใช้ระยะเวลาที่ชีวิตที่เมืองนอกแป๊บหนึ่งเนี่ย พอกลับมามากินยามาทำงาน มันขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
โดยที่ภายในสามเดือนนะคะพี่หนิง
วืบวืบวืบเลย
ขึ้นไปเลยสามสิบกิโล
โอ้โห
ด้วยความเร็วขนาดนั้นเลย speed ชนิดที่บอกว่าไม่สามารถบอกอัตราการเติบโตของน้ำหนักตัวเอง้เป็นเป็นเป็นระยะเวลาได้
โอ อย่างนี้นี่เอง โยโย่เอฟเฟกต์
ใช่ค่ะ
อืม
เสื้อผ้าเปลี่ยนใหม่ยกตู้
อืม ค่ะ คือกว่าจะบรรลุเนอะอาจารย์ตุ้มเนาะต้องผ่านระยะเวลาตรงนี้มาเยอะทีเดียว
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ชนะและชนะใจตัวเอง แล้วก็มีความสุขมากๆ
ใช่ค่ะ
เป็นอาจารย์ที่สวยในแบบของอาจารย์ตุ้ม ไม่ได้แสวงหาว่าฉันจะต้อง ไม่น้ำหนักมากกว่านี้แล้วนะ ไม่น้อยกว่านี้ละอีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาหาคำตอบถึงค่านิยมความงาม แล้วก็วิธีการที่เราจะเยียวยาจิตใจตัวเอง ถอนตัวเองออกมาจากยาลดความอ้วนจากอาจารย์ตุ้มค่ะ
สิ้นสุดการรอคอย ใครที่อยากจะลดความอ้วนแล้วได้ผลเร็วทันใจ ยาชุดลดความอ้วนที่สกัดจากสมุนไพร เห็นผลเร็วทันใจในหนึ่งเดือน ลดได้ สิบ กิโลกรัม
ไม่ไม่ไม่จริงไม่ใช่กล้องกล้องจับดิฉันค่ะ คุณผู้ชมคะยาลดความอ้วนอันตรายมากๆเลยนะคะ ห้ามสั่งซื้อเองทางอินเทอร์เน็ตเด็ดขาด เพราะว่าเคยมีคนเสียชีวิตจากการกินยาลดความอ้วนมาแล้วหนำซ้ำยังไปเรียกร้องหาความรับผิดชอบจากใครก็ไม่ได้ ยาลดความอ้วนเนี่ยมีผลข้างเคียงเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนอนไม่หลับกระสับกระส่ายปวดศีรษะ ปากแห้งใจสั่นคลื่นไส้หวาดระแวง ประสาทหลอนที่สำคัญนะคะ อย่าไปยึดติดกับค่านิยมที่ผิดๆค่ะ ที่บอกว่าต้องผอมถึงจะสวย บางคนเนี่ยกลัวอ้วน ทั้งๆที่ตัวเองก็ผอมจะแย่อยู่แล้ว ถ้ากลัวอ้วนควรเลือกที่จะกินค่ะ งดของมัน งดของทอด แล้วก็หมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เราจะต้องรีบตามไปบอกซาร่าค่ะว่าอย่าใช้ยาลดความอ้วนอีกเลย
ขอบคุณคลิปโฆษณาจากอย.นะคะคำเตือนดีๆ และทุกคนก็รู้กันหมดนะเอ่อทานอาหารให้ที่มีประโยชน์ออกกำลังกายเป็นประจำอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าบางคนก็
ใช่ค่ะ
พ่ายแพ้กับจิตใจที่เรารู้สึกว่ามันทางลัดอ่ะมันเร็วแต่ว่าในในในคลิปโฆษณาเนี่ยมีจุดหนึ่งที่อยากจะให้อาจารย์ตุ้มเสริมก็คือว่าในนั้นเขาเตือนแค่ว่าอย่าไปสั่งซื้อยาลดความอ้วนเองทางอินเทอร์เน็ต
ใช่ ขี้เกียจ
แต่อาจารย์ตุ้มเองอาจารย์ตุ้มก็ไปหาหมอถูกช่องทางเรียบร้อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ยังหลุดจนได้
ใช่ค่ะ
เพราะ
อืม จุดหนึ่งตุ้มคิดว่าธุรกิจ
ธุรกิจใช่ไหม
ธุรกิจนี่สำคัญ แล้วมัน แล้วโรงพยาบาลไม่ได้ขายแบบแอบๆซ่อนๆด้วยนะคะ
อืม
ขายแบบเปิดเผย
ถูกต้องเลยอืม
มีการทำโฆษณา มีการทำโปรโมชั่น
อืม
มีป้ายขึ้นหน้าร้าน หน้าโรงพยาบาลใหญ่โตเกี่ยวกับเรื่องนี้
อืม
ยังแปลกใจ
งั้นแปลว่าใจเราเองเท่านั้นเลย
ยังแปลกใจข้อหนึ่งคือ กระทรวงสาธารณสุขปล่อยมาได้ยังไง
อืม
ทำไมการควบคุมตรงนี้ไม่แน่นหนากว่านี้ ในเมื่อ
อืม
ทางกระทรวงเองก็ทราบว่ายายาลดความอ้วนเนี่ยผิดกฎหมายแน่นอนแต่ทำไมถึงเปิดช่องทางให้คนน่ะสามารถหาซื้อกันได้ง่ายขนาดนี้
อืม อืม
ถ้าอินเทอร์เน็ตโอเคมันยังยากหน่อยในการที่จะหาซื้อ แต่เหมือนถึงตุ้มเนี่ยที่พี่หนิงบอกไปโรงพยาบาลไปคลินิก
อืม อืม
ซึ่งถูกต้องตามกฎหมายเป็นหมอจริงๆไม่ใช่หมอเถื่อนด้วย
หาหมอถูกต้อง
ทำไมขายได้
อืม ค่ะ
เนี่ยแหละค่ะ
งั้น ค่ะงั้นงั้นสิ่งที่อาจารย์ตุ้มมาเป็นอุทาหรณ์ในวันนี้นะคะได้แง่คิดหลายๆเรื่องเลยแต่ว่าพี่หนิงว่าใจเนี่ยใจเข้มแข็งแล้วก็เรื่องของค่านิยมอาจารย์ตุ้มอยู่ใน
ใจเรา
บรรยากาศแล้วก็ในค่านิยมกับกับ วงเพื่อนๆที่ กังวลมากเรื่องอ้วนนิดผอมหน่อยอะไรต่างๆจนกระทั่งมาถึงวันนี้หรือสิบปีที่แล้วที่ที่อาจารย์ตุ้มถอนตัวออกมาได้อาจารย์ตุ้มมีค่าค่านิยมในความงามเปลี่ยนไปยังไง
ค่ะ เปลี่ยนไปว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราอ้วนเราก็สวยได้
อืม
คือ คือแต่เริ่มอยากเหมือนที่พี่หนิงบอกตุ้มเหมือนคนขาดความมั่นใจในตัวเองนิดนึง
ค่ะ
จนหลายๆคนต้องพูดว่าเฮ้ยอ้วนแต่สวยนะอ้วนแต่สวยนะแล้วก็ทุกคนก็ยกตัวอย่าง
อืม ค่ะ
อย่างพี่หนุ่มแหม่มอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าดาราหลายๆบางคนที่สวยแต่ถึงแม้รูปร่างจะอวบนิดนึงแต่เขาสวยอะที่ดาชาตั้งหลายคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่มีลักษณะแบบนั้นแบบ เออเนอะเราก็สวยในแบบของเราได้
ค่ะ
ใช่ไหมคะอีกอย่างหนึ่งพออายุมาเรียนต่อ ความรู้การศึกษาเราก็มีทำไมเราจะต้องมายึดติดกับรูปร่างภายนอกซึ่ง
ภายนอก
ถึงเวลามันก็แก่ ถึงเวลาถึงไม่กินยาลดความอ้วนแต่จุดหนึ่งอายุผู้หญิงมากขึ้นมันก็จะเริ่มท้วมขึ้นอยู่ดี
อืม อืม ค่ะ
มันก็เป็นวัฏเขาเรียกอะไรวัฏศักดิ์วัฏสังสาร
วัฏสังสาร
ของมนุษย์อยู่แล้วก็เลยแบบโอเคพอเถอะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ดูมีธรรมะมากล่อมเกลานะ แต่อาจารย์ตุ้ม
ใช่ค่ะ
คือพอเราโตขึ้นน่ะ เราก็มีวุฒิภาวะมากขึ้น และอาจารย์ตุ้มก็ตระหนักรู้แล้ว อาจารย์ตุ้มถึงคิดแบบนี้ได้
ใช่ค่ะ
แต่สมมุติว่าผู้ชมที่เป็นน้องๆวัยรุ่นน่ะ แล้วหลายๆ หลายๆกรณีนี่กลายเป็นคนที่ต้องใช้ความงามใช้เรือนร่างไปทำมาหากินน่ะ อย่างเช่นพริตตี้หรือต่างๆ
อือฮึ
อันนี้จะอ่อนไหวมากๆเลยนะ อาจารย์ตุ้มจะเตือนเขายังไงในเมื่อเขาเขายังไม่บรรลุนิติภาวะ หรือว่ายังยังคิดไม่ได้อะ
คือจริงๆ ถ้าถามว่าจะเตือนตัวน้องวัยรุ่นเองตอนเนี้ยคิดว่าเขาก็คงถูกกระแส
อืม
ของสังคมพาพัดไปเหมือนกัน
ค่ะ
เหมือนเรื่องผิวขาวอย่างเงี้ยค่ะใครผิวคล้ำนิดนึงก็จะกลายเป็นปัญหาต้องไปฉีดกลูต้าไปกินยาตัวขาว
อืม
เหมือนกับกระแสสังคมอ่ะก็ชี้นำ
อืม
ชี้นำเด็กวัยรุ่นซึ่งรู้ไม่เท่าทันสื่อตรงเนี้ย
อืม
ไปในทิศทางตรงนี้เหมือนกันว่าความงามในอุดมคติของสังคมคือ หุ่นดีและขาว
อืม
แต่ความจริงแล้วความงามของคนเรามันมีอะไรมากกว่านั้น
อืม
ที่สังคมหรือสื่อมวลชนเองไม่เคยพูดถึง
ค่ะ
ทำให้วัยรุ่นเด็กสมัยใหม่ที่เปิดรับข่าวสารโดยขาดวิจารณญาณขาดการรู้เท่าทัน ถูกกระแสตรงนี้พัดจนตัวเองอ่ะเสียศูนย์ไปด้วยเลย
ค่ะ
ค่ะ
ในฐานะที่อาจารย์ตุ้มเป็นอาจารย์ แล้วก็สอนทางด้านสื่อสารการตลาดด้วย และอาจารย์ตุ้มบรรลุในเรื่องเหล่านี้แล้ว
ใช่ค่ะ
มีความสุข รู้ซึ้งในคุณค่าของตัวเอง ซึ่งเปลี่ยนจากอาจารย์ตุ้มคนเดิมเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อน โดยสิ้นเชิงอาจารย์ตุ้มจะใช้พื้นที่รายการเรา
ใช่ค่ะ
Lightning Talk เนี่ย จุดประกายยังไง ที่อาจารย์ตุ้มพูดเมื่อสักครู่นี้บอกว่าสื่อไม่ค่อยพูดถึงค่านิยมความงามในเชิงคุณค่า
ค่ะก็คืออยากจะฝาก น้องๆทุกคนนะนะคะว่าคนเราความสวยเนี่ยมันเป็นแค่เปลือกภายนอกจริงๆแล้วเรามีอะไรหลายอย่างที่เราสามารถจะทำให้ตัวเองเราเนี่ยโดดเด่นแล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นคนที่ถูกสังคมจับตามองได้ในแง่ดีโดยที่ไม่ต้องเอาเรื่องของความสวยหรือว่ารูปร่างภายนอกเข้ามาเป็นตัวตัดสิน ค่านิยมของสังคมบางทีเขาก็ทำไปเพื่อการตลาด เขาไม่ได้แคร์ตัวเราในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภค หรือว่าผู้เปิดรับสื่อ เพราะฉะนั้นต้องระวังตรงนี้ให้ดี
ค่ะ
ค่ะ พยายามที่จะรักตัวเองให้มากขึ้น ถ้าไม่อยาก
ค่ะ
ถ้าไม่อยากรักตัวเอง มองซะว่ารักพ่อรักแม่ อย่าให้ตัวเองกลายมาเป็นหนึ่งในข่าวของหนังสือพิมพ์ แล้วถึงถ้าถึงวันนั้นขึ้นมา คนเสียใจอาจจะไม่ใช่ตัวเรา เพราะเราไม่อยู่ในสภาวะที่รับรู้แล้ว แต่พ่อกับแม่ต้องใช้กับชีวิตกับความเศร้าเสียใจในการดูแลเราไปตลอดชีวิต สงสารท่านดีกว่า ค่ะ
ค่ะ สมบูรณ์มากๆ ได้ข้อคิดที่เป็นแรงบันดาลใจสำหรับทุกๆคน โดยเฉพาะสาวๆที่ห่วงสวย ใครๆก็ห่วงสวยนะจันตุ้มนะ
ใช่ค่ะ
แต่เรามารณรงค์กันค่ะ ว่าสวยอย่างมีคุณค่า เปลี่ยนค่านิยมใหม่ ความสวยทำไมต้องขาว ความสวยทำไมต้องผอม ความสวยทำไมต้องเป็นไปตามที่การตลาดเขาชี้นำเรา
ใช่
ความสวยมาจากสมอง ความสวยมาจากจิตใจ และความสวยมาจากสิ่งดีๆที่เราทำเพื่อตัวเอง ครอบครัวและสังคมกันดีกว่า
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ตุ้มมากๆเลยนะคะที่มาแบ่งปันเรื่องราว
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีโอกาสมาพูดคุยกันใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ตุ้มค่ะ
ยินดีมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ดร.พสุ ชัยเวรุหนึ่งในตัวอย่างดีๆ ที่มาให้แรงบันดาลใจและสร้างค่านิยมใหม่เกี่ยวกับความงามในคืนนี้ และดิฉันสายสวรรค์ ขยันยิ่งลาไปก่อนนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ